โอ้ จอยรู้แล้วจอยรู้แล้วถ้าน้ำเขียวไม่มีค่ะไม่มีแต่จอยคิดว่าจอยรู้แล้วแหละว่าอะไร
โอ้
แต่
รู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อ ไม่รู้
เก็ตแล้วเก็ตแล้ว
เก็ตแล้วเก็ตแล้วโอเค
อ๋ออะไรวะ
ก็อีกคนนึงก็ LAMPTAN น่ะคนนึงก็ LAMPTAN น่ะ
คนนึงก็ LAMPTAN น่ะ
ลูก
จริงแม่งสัตว์เลย
ไอพวกที่ชอบยืน ไอพวกที่แฟงชอบยืนอยู่แบบยืนอยู่แบบกลางถนนในน่ากลัวด้วย อุ้ยตกใจ
คุณน่าสงสัยนะครับคุณดับเบิลเค
เออเคพี่ตาย
พี่ว่าตายตรงไหนวะ
ถูกไหมพี่อ่ะ
ไม่ได้ไหนนี่
เอ้าใช่ใช่เออพี่ตายได้เหรอ
งั้นทางซ้ายเมื่อกี้ปลอดภัยหมดเลยเนี่ยเยอะแยะเลยเมื่อกี้
ไม่ยกไม่ได้ไม่ยกไม่ได้
กูนิ่งเพราะว่ากูดูว่าไอ้สองคนที่ยืนข้างๆกูมันทำอะไรวะ
เอาแล้วก่อนหน้านี้ท่อด้วยอ่ะมึงยิ่งนิ่งอยู่ข้างบนท่อด้วยเค
เออ
อ๋อมีคนโดนมีคนโดนสิงเหรอ
ข้อมูลนะข้อมูลนะพี่วายเนี่ยตายฝั่งขวาแน่นอนส่วนฝั่งซ้ายคนที่ไม่ได้ฆ่าเลยก็มีใจร้าวมี
เยอะเลยนะ
มีเทียน
ปัญหาคนคุกปัญหาคนคุก
ไม่ไม่ไอเค
ไม่ไม่ไม่ทำไมทำไมถึงเห็นทำไมถึงมั่นใจว่าฝั่งขวาวะ
ฝั่งซ้ายไม่มีเว้ย
ซ้ายไม่มี
อ๋อไม่มีศพเหรอศพอะด้านขวาตั้งแต่หัวยานขึ้นไปไม่มี
ใช่
ไรเดนกับจอยอ่ะไม่ใช่แน่เว้ยฉะนั้นก็ไป
ก็ปลอดภัยกันทั้งหมดแล้ว
ไม่ไม่ต้องดูด้วยเว้ยว่าด้านซ้ายเดินมาจากทางไหนกันด้วยผมว่าศพน่าอยู่ในแถว storage อะ
ไม่พี่พี่กับไรเดนน่ะปลอดภัยชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
ลูกสนิทออกอย่างวะทุกคน ทุกคนว่าลูกสนิทออกอย่างวะลูกสนิทอยู่ไหน ลูกสนิท
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยคอขวด อยู่ห้องไฟนี่
ถ้าพี่ขวดตายตอนนี้ก็ยิ่งฆาตกรก็ยิ่งคุมได้เหลือสาม
เหลือน้อยเลยนะเหลือน้อยเลย
ศพอยู่ที่ไหนมึงมึงบอกก่อนว่าศพอยู่ที่ไหน
มากแสดงว่า
ไม่พรูฟจอจอยครับผมเพราะว่าจอจอยคุยกับผมไม่รู้เรื่องครับ
จอยไม่แน่ใจนะว่าพี่ขวดเขาเป็นตำรวจเหรอเขาเดินมาหาจอยแล้วตัวแตก
ที่ไหนอะพี่จอยที่ไหนอะ
หรือเปล่า
ห้องไฟเลยค่ะ
หรือโดนน้ำเขียวเปล่า
อาจจะโดนน้ำเขียวได้นะเออ
โอ้ จอยรู้แล้วจอยรู้แล้วถ้าน้ำเขียวไม่มีค่ะไม่มีแต่จอยคิดว่าจอยรู้แล้วแหละว่าอะไร
โอ้
แต่
รู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อ ไม่รู้
เก็ตแล้ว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 โอเค
อ๋ออะไรวะ
ก็อีกคนนึงก็ LAMPTAN น่ะคนนึงก็ LAMPTAN น่ะ
คนนึงก็ LAMPTAN น่ะ
จบเกมเลย
กดเลยละกัน
เดี๋ยวอธิช่วยอธิบายก่อน
wave แรกคนที่น่าสงสัยที่เหลือก็จะมีแค่จอยไรเดนจอห์นสโนว์ LAMPTAN ใช่ป่ะซึ่งจอยมั่นใจว่าไรเดนไม่ใช่แล้วเว้ยฉะนั้นก็เหลือแค่จอห์นสโนว์กับ LAMPTAN แต่ว่า เออว่ะฉันก็เหลือสองคน
ไม่ใช่ wave แรก
ใช่เหรอ
คนที่สงสัยมีมีสี่คนมี LAMPTAN มีพี่จอยมีไรเดนแล้วก็พี่ขวดสี่คนนี้
ไรเดนไม่ใช่ชัวร์
ไม่ไม่ไม่คือ wave เนี้ยคืออะไรวะกูไม่เข้าใจงง
กูว่ากูตายแล้วดูทรงแล้วไม่น่าเหลือ
แบบนี้คือพี่ขวดเขาไอ้นี่ไง
เน้นนัวเน้นนัว
ใช่เป็นตำรวจ
เอ้า
ไม่รู้ได้ไงพี่โขดเป็นตำรวจ
กูงงยิ่งไง
ตาย
<laughs> อะไรวะกูงงเลย <laughs> อ๋ออ๋อ LAMPTAN อะไรวะอ๋ออ๋ออ๋อ LAMPTAN อะไรอะไร อะไรคือ LAMPTAN เลี้ยวมายังไงนะ ปิดไฟด้วยปิดไฟไฟเอาเวอร์เคอัพดับรา เอาอะไรอ่ะเอา
โอ้ย
มีอะไรสารภาพไหมครับฆ่าเคเคต่อหน้าผมเลย
พี่เรเดนปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าพี่เรเดนเป็นคนกด report ครับ
โดนสิงไม้
ศพศพอยู่
เลิกคุบกูแล้วทีกูไม่อยากปลอดภัย
แต่แล้วมันโดนสิงนี่คือจบเลยนะเนี่ย
ทำไมพี่
ไปแล้ว
ก็ผมอยู่กับพี่จอยขยับอยู่
แสดงว่าปลอดภัยอย่างนี้ก็เหลือแค่จอห์นสโนว์กับ LAMPTAN แล้วสิ
โอ้โหไรเดนเมื่อกี้มึงไม่เห็นกูเหรอ
เห็น LAMPTAN ก็มาเดินเดินออกมาไง
เอาแล้วมันเป็น LAMPTAN อ่ะ
เอางี้ก็เหลือจอนกับเหลือที
ไม่เอาตามที่เขาพูดเลยไงแต่ผมไม่ผมไม่ชัวร์
เอาข้อมูลตรงนี้ดิดิเอาโหเอาทิ้งกูเฉยเลย
นี้ LAMPTAN ไม่ได้ฆ่า
ทิ้งกูเฉยเลยเอ้า
wave นี้ใจร้าวฆ่าครับ
เคอย่าโกรธกูนะกูขอโทษกูไม่ได้ฆ่ากูไม่เกี่ยวนะ
เออมึงให้ข้อมูลให้หมดดิโอ้
พี่โจ๊ก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้
ตอนนี้เหรอหน้าหน้าหน้าห้องแอดมิน
คือคือเล่าให้ฟังก่อนว่าผมกับพี่จอยเนี่ยอยู่ในห้อง med bay ด้วยกัน
อืม
แล้วแล้วทีเนี้ยผมอ่ะไปห้องกล้องด้วยการกระโดดท่อ แล้วผมเปิดกล้องปุ๊บมี
อเล็กโดดท่อได้อเล็กมีโอกาสที่จะเป็น engineer แล้วก็เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งทุกคน
น่องไก่สองไอ้นี่เลยสองไอ้นี่เลย
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
หน้าห้อง med bay นะหน้าห้อง med bay นะ
เฮ้ยถ้าห้องไปเบไรเดนเพิ่งเดินมานะเฮ้ยไรเดนเขาเดินลงมาจากห้องกล้องนะ
งั้นก็เหลือแค่จอห์นสโนว์แล้วปะ
ผมอยู่หน้าห้องแอดมิน
เพิ่งเดินเข้าห้องแอดมินไม่มีนะคุณอะ
อ่า
เฮ้ยแต่ผมทำไมผมตะกิดตะกิดพี่ไรเดนเนี่ย
เอ้า เอ้า
ไอ้ไรเดนมันเป็นโจ๊กเกอร์แน่เลย
ไรเดนเป็นโจ๊กเกอร์ไว้ทุกคน
ขอให้โชว์ของกันดีนะโชว์ของ
ไรเดนมันเป็นโจ๊กเกอร์
ทำเฟซชนะได้ครับทำเฟซชนะได้ครับ
อ๋อไอตัวละครที่หายตัวได้ตรงนี้นี่เอง
ไม่พี่เมื่อกี้ใคร skip
เห็นไหม
ฆาตกรก็ต้อง skip ดิ
ฆาตกร skip ไง
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย